บานยก UAI ใช้เสายูโร แต่เจ้าของบ้านไม่เอากล่องล่างเพราะข้างล่างมันเป็นหินแก่น กำลังหาตัวล็อกอยู่ครับ ลองยกไปช่างเบาไหม เลื่อนลง แบบเบาวิวดิ สูง1.2 เมตรครับกว้าง1.40 เมตร กำลังหาวิธีล็อกอยู่ครับ ไม่มีกล่องล่างมัน กำลังใช้สมองอยู่ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไหม ยกดิสะบัด ขอบคุณครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับทางเพจเนี่ยช่างดอนครับ ขอบคุณครับ